ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พบกับผมเอกนะครับ วันนี้นะครับมาอัปเดตนะครับตัว ไม้นะครับอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ทางสวนเราทำ นะครับก็นี่ฮะจะเป็นพลูฉลุนะครับ นี่ครับ พลูฉลุนะครับ อันนี้ต้นนี้ ผมได้เพิ่งได้มาใหม่นะครับเป็นพลูฉลุนะครับเป็นไม้วางข้อนะครับ พลูฉลุ ด่างเหลืองนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับสวยๆเลยครับตอนนี้น้องเขา นะครับกำลังแทงนะครับแทง หน่อมา เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย ใบนี้นะครับ ผมได้มาก็คือ ราคา 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,000 กว่าบาทเฉพาะใบเดียวนะครับ เนี่ยจะเป็นพลูฉลุนะครับ ด่างเหลืองนะครับ ซึ่งผม ได้ทำการก็คือเอามานะครับทำเป็นตั้งแม่นะครับที่สวนของเรานะครับ นะครับเพื่อนๆครับ นี่เขาหน่อเขากำลังเริ่ม นะครับ แตกออกมาแล้วนะครับ ก็วิธีการปลูก ไม้ พลูฉลุพวกนี้ครับก็คือวัสดุปลูกก็จะมีเนี่ยก็มีกาบมะพร้าว กาบมะพร้าวสับนะครับแล้วก็ มีกาบมะพร้าวสับมี ขุยมะพร้าวนะครับแล้วก็ เพอร์ไลท์นะครับ ถ้ามี หินภูเขาไฟก็ได้นะครับเพื่อให้ระบายน้ำได้ดี ครับ แล้วก็ปุ๋ยออสโมโคสนะครับผมก็ทางสวนเราเนี่ยจะผสมตัวนั้นไปด้วยนะครับ ใบก้ามปูหมัก ไปด้วยนะครับ เนี่ย อันนี้จะเป็นพลูฉลุด่างเหลืองนะครับ ครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพลูฉลุด่าง นะครับน่าจะด่างอินโด นะครับ เนี่ยอันนี้เป็นด่างอินโดครับเนี่ยด่างอินโด นะสวยๆเลยครับเนี่ย นะครับ ใบเขาเป็นกำมะหยี่เลยครับ กำลังเนี่ยผมกำลังล่อรากไว้นะครับตอนแรกผมได้มาก็จะมีใบนี้ใบเดียวนะครับ ได้มานะครับจากนั้นก็เราก็เลี้ยงขึ้นมานะครับก็จะมีมาใหม่ก็จะมี1 2 3 4 5 6มีทั้งหมด6ใบนะครับใบนี้เพิ่งกลางครับ เนี่ย วิธีการล่อรากก็นี่ครับ ใช้สเปกน้ำมอสนะครับ ล่อรากไปเลย ครับ จากการที่เราล่อรากนะครับนี่ฮะ รากเขาก็จะเริ่ม เนี่ย เราคุยๆดูรากก็เริ่มติดแล้วนะครับ เนี่ย รากติดเยอะเลยครับ ถ้าอย่างนี้คือตัดได้แล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ตัดนะครับ กะว่าจะได้สัก อีกประมาณข้อ2ข้อนะครับอีกประมาณใบ2ใบค่อยตัด ใบเขาจะใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับใบนี้ใหญ่สวยเลยครับ เราเอาไว้ตั้งแม่ทำจำนวนต่อไปนะครับ ก็วัสดุปลูกนะครับ ง่ายๆครับวัสดุปลูก นะครับ อันนี้ไว้ด้วยกันนะครับ มาอัปเดตนะครับตัวพลูฉลุด่างนะครับ ที่ทางสวนเรากำลังทำให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสวนไม้เอกด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆ ออกมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าเราจะอัปเดตนะครับ ไม้สายพันธุ์ไหนนะครับ ที่สวนของเราให้ดูกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ